สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับ กับ Aksorn Learn นั่นเองครับนักเรียน วันนี้ก็ยังคงอยู่ในวิชาไม่ใช่วิทยาศาสตร์แน่นอนเป็นคณิตศาสตร์นั่นเอง วันนี้ก็มาต่อจากครั้งที่แล้วครับนักเรียนจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วครูเด่นสอนเรื่องอะไรไปนะ สอนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ครั้งก่อนถ้าให้จำได้ครูณเด่นยกตัวอย่างให้ดูสองตัวอย่าง ซึ่งแบบละเอียดละเอียดเลยนะวันนี้ครูณเด่นก็จะมายกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นโอเคนะเออเพราะหัวข้อนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับดังนั้นถ้านักเรียนดูแล้วไม่เข้าใจเนี่ยหยุดคลิปแล้วก็ลองไปทำดูแล้วก็ลองมาดูเฉลยใหม่โอเคนะว่าเออมันตรงกับที่นักเรียนเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็ทบทวนความรู้เพิ่มเติมเอาโอเคนะดังนั้นวันนี้ไม่ให้เสียเวลาครับมาเริ่มกันเลยกับตัวอย่างที่สิบหกครับมาดู นักเรียนครับเขาบอกว่าแม่ซื้อฝรั่งสามกิโลกรัมครับราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท ให้ธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับ แม่จะได้รับเงินทอนกี่บาทเอาละครับข้อนี้พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองแต้องแม่นนะนักเรียนนะเออมาดูครับดังนั้นครูเด่นบอกไปแล้วว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งวิเคราะห์โจทย์ปัญหาสองวางแผนสามแก้ปัญหาแล้วก็สี่คือตรวจสอบคำตอบนั่นเองดังนั้นวันนี้ก็จะมาสอนแบบละเอียดละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะเดินมาดูครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอันนี้ไม่ยาก นักเรียนตอบได้แล้วว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรบ้างครับ แม่ซื้อฝรั่งสามกิโลกรัมแล้วก็โจทย์บอกมาอีกว่าราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทและโจทย์บอกต่อว่าแม่ให้ธนบัตรฉบับละห้าร้อยหนึ่งฉบับโอ้โหโจทย์บอกมาเยอะมากนะนักเรียนก็ยกมาเลยครับ แล้วสิ่งที่โจทย์เขาถามคือยังไงครับเขาถามว่าแม่จะได้รับเงินทอนกี่บาทอันนี้เลยโอเคนะพวกกี่บาทพวกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือคำถามนะครับแล้วนักเรียนก็ยกตรงนี้ไปใส่ในสิ่งที่โจทย์เขาถาม อ่าขั้นตอนนี้หนึ่งไม่ยากครับดังนั้นขอไปต่อขั้นตอนที่สองครับนักเรียนก็คือเป็นการวางแผนการแก้ปัญหาซึ่งบอกไปแล้วว่าง่ายๆเลยนักเรียนก็วาดเป็นแผนภาพเออเป็นกลุ่มๆอะไรพวกนี้จะดูง่ายที่สุดดังนั้นอ่านก่อนเลยครับเขาบอกว่าแม่ซื้อฝรั่งสามกิโลกรัมดังนั้นนักเรียนรู้แล้วเอ้ยแบ่งเป็นกลุ่มละกิโลได้ไหมได้ดังนั้นครูณเด่นก็จะแบ่งเป็นกลุ่มละกิโลครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่กลุ่มสามกลุ่มนั่นเองโอเคนะเออแล้วเขาบอกต่อว่ายังไงครับกิโลกรัมละสี่สิบบาทหมายความว่าตรงนี้หนึ่งกิโลสี่สิบตรงนี้ก็สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบนักเรียนจะเห็นอะไรแล้วมีอยู่สามกลุ่มกลุ่มละสี่สิบก็คือต้องจับมาคูณนั่นเองโอเคนะแล้วตรงนี้นักเรียนทราบเลยนะว่าต้องจับสี่สิบไปคูณกับ สาม โอเคนะหรือนักเรียนมันเท่ากันครับกับสามคูณกับสี่สิบเนาะโอเคแต่ครูเด่นขอเขียนตามที่นักเรียนเรียนมาแล้วกันก็คือมีอยู่กี่กลุ่มครับสามกลุ่มคูณกับกลุ่มละสี่สิบนั่นเอง โอเคนะแล้วไปดูขั้นที่สองครับนักเรียนขออ่านโจทย์ต่อทีนี้ขั้นที่สองเขาบอกว่าอะไรแม่ให้ธนบัตรรู้จักธนบัตรไหมแบงค์นะนักเรียนเออเงินของเรานั่นเองเออ ฉบับละห้าร้อยก็คือพูดง่ายๆว่าแบงค์ห้าร้อยนั่นเองแม่ก็จ่ายเงินให้แม่ค้าไปด้วยแบงค์ห้าร้อยนั่นเองกี่แบงค์ครับหนึ่งเออก็คือหนึ่งฉบับนะฮะดังนั้นก็จะได้ว่าอะไรเขาถามว่าแม่จะได้รับเงินทอนกี่บาทดังนั้นเงินทั้งหมดที่แม่จ่ายไปก็คือตรงนี้เลยนะนี่คือทั้งหมดโอเคไหมครับนักเรียนทั้งหมดแล้วมันก็จะแบ่งเป็น ส่วนที่เป็นราคาของฝรั่งแอบที่แม่ต้องจ่ายให้แม่ค้ากับส่วนที่เป็นเงินอะไรครับนักเรียนเงินทอนที่แม่ค้าต้องทอนคืนเรามาใช่ไหมเอ่ยถ้าแม่ค้าไม่ทอนแสดงว่าแม่ค้าโกงแล้วนะโอเคนะเออซื้อฝรั่งไปสามกิโลกิโลละกรัมละสี่สิบบาทให้แบ่งห้าร้อยต้องมีเงินทอนนะนักเรียนนะดังนั้นมาดูครับตอนนี้นักเรียนได้ขั้นที่หนึ่งเรียบร้อยขั้นที่สองเสร็จแล้วก็ต้องไปขั้นที่สามนั่นเองโอเคนะก็คือการแก้ปัญหานั่นเองครับมาดูก่อนอื่นเลยก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ครับนักเรียนมาดู ซึ่งเมื่อกี้นักเรียนทราบแล้วว่าฝั่งนี้ต้องเป็นสามคูณกับสี่สิบแน่ๆและฝั่งนี้นักเรียนลองดูนะทั้งหมดเนี่ยก็คือเงินที่แม่จ่ายไปคือห้าร้อยบาท ราคาฝรั่งเท่าไหร่ราคาฝรั่งก็คือตัวนี้ถูกไหมเอ่ยสามคูณกับสี่สิบดังนั้นทั้งหมดมันคือห้าร้อยครับตรงนี้เราจ่ายค่าฝรั่งไปเขาถามว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นตรงนี้นักเรียนต้องจับมันห้าร้อยไปลบตรงนี้ออกนั่นเองใช่ไหมเอ่ยโอเคนะนักเรียนเห็นภาพใช่ไหมครับเห็นภาพเนาะดังนั้นก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าต้องเอาห้าร้อยขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็ไปลบกับราคาฝรั่งซึ่งราคาฝรั่งก็คือสามคูณกับสี่สิบนั่นเองใช่ไหมอ่ะตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะครับครูเด่นขอถามก่อนไหนปสองของครูเด่นคนไหนทันตรงนี้บ้างยกมือสูงสูงครับโอ้โห นี่ ขนาดยากขนาดนี้ยังมีคนทันนะแสดงว่านักเรียนเรียนแล้วเข้าใจเป็นไงเออดังนั้นขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าถ้าเป็นโจทย์ปัญหาให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ละเอียดอ่านช้าๆให้รอบคอบโอเคนะแล้วตอนนี้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมนะประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนักเรียนก็เท่ากับช่องว่างไว้ด้วยโอเคนะได้มาแล้วครับ แน่นอนนักเรียนช่วยครูนักเรียนแก้ตรงนี้นิดนึงมีวงเล็บไหมครับมีไหมมีนั่นเองก็ต้องทำในวงเล็บก่อน ซึ่งตรงนี้มันเข้าในเรื่องของเออ สามคูณกับจำนวนก็คือสิบ ยี่สิบ สามสิบไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบก็คือมันคูณกับเท่าไหร่นั่นเองสี่สิบนักเรียนต้องทำยังไงนะเอาสามไปคูณกับสี่ครับสามคูณกับสี่เป็น สิบสองแล้วมันเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวนักเรียนก็เติมศูนย์ตามท้ายมาหนึ่งตัว ดังนั้นจะได้ว่าสามคูณกับสี่สิบจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง ดังนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นนักเรียนดูจากประโยคสัญลักษณ์ครับก็จะทราบว่าห้าร้อยไปลบหนึ่งร้อยยี่สิบจะเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือสามร้อยแปดสิบนั่นเองเห็นไหมว่าไม่ยากนะครับแต่กว่าจะผ่านมาแต่ละขั้นตอนนักเรียนต้องละเอียดและก็รอบคอบด้วยเนาะโอเคพอได้ตรงนี้มาแล้วนักเรียนก็ตอบให้เรียบร้อยครับว่าแม่จะได้รับเงินทอนสามร้อยแปดสิบบาทนั่นเอง ได้มาแล้วสามขั้นตอนเหลือขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียนตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองโอเคนะดังนั้นครูณเด่นขอตรวจสอบให้ดูครับข้อนี้มาดู ดังนั้นนักเรียนก็ไปดู ขั้นที่หนึ่งนักเรียนจับอะไรนะสามคูณกับสี่สิบถูกไหมเอ่ยได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบครับซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบมันไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก็ปัดมันลงใกล้เคียงกับเลขกลมๆก็คือเลขอะไรเอ่ยหนึ่งร้อยนั่นเอง ดังนั้นขั้นที่สองเราก็จับ ห้าร้อยไปลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมแต่เราเปลี่ยนแล้วครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนักเรียนก็จะได้ว่าห้าร้อยลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะต้องใกล้เคียงกับห้าร้อยลบหนึ่งร้อยนั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็คำนวณมาให้ครูเน่นหน่อย ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อยครับแล้วก็ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็เหลือสามร้อยแปดสิบ เปรียบเทียบให้ครูเน่นดูหน่อย ไหนครับ สี่ร้อยกับสามร้อยแปดสิบมันใกล้เคียงกันไหมครับตอบครูให้ชื่นใจใกล้เคียงกันค่ะ ดังนั้นมันใกล้เคียงกันถูกไหมเอ่ยแสดงหมายความว่าสิ่งที่นักเรียนคำนวณมาคือสามร้อยแปดสิบนั้นน่ะมันสมเหตุสมผลแล้วนั่นเอง โอเคไหมดังนั้นเป็นไงครับข้อที่หนึ่งผ่านไปไหนครูได้เด่นขอถามก่อน ข้อนี้เสร็จไปแล้วสี่ขั้นตอนนะครับคนไหนเข้าใจและก็ตามครูณเด่นทันบ้างยกมือให้ครูดูหน่อยครับ โอ้โห อืมเข้าใจเกือบทั้งห้องนะนักเรียนหญิงก็เข้าใจนักเรียนชายก็เข้าใจดังนั้นถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจกลับไปทบทวนนั่นเองโอเคเนาะ ข้อนี้เสร็จแล้วนะยังไม่หนำใจถูกไหมเอ่ยครูเล่นขออีกหนึ่งข้อได้ไหมครับขออีกหนึ่งข้อเนาะโอเคขออีกหนึ่งข้อนะครับไปดูอีกหนึ่งข้อแล้วกันครับมาดู ขอตัวอย่างที่สิบเจ็ดครับนักเรียนมาดูครับข้อนี้เขาบอกว่าป้าไปตลาดซื้อน้ำตาลทรายกี่ถุงสามถุง ถุงละสามสิบห้าบาท แต่นักเรียนคิดภาพในใจก่อนเลยเฮ้ยมีน้ำตาลทรายสามถุงนะเออควรจะวาดเป็นแหมได้แล้วได้เอ้ยคิดในใจไม่บอกนะไม่วาดให้ดูดีกว่าเออโอเคนะเห็นไหมพอนักเรียนอ่านทีละประโยคเนี่ยนักเรียนฝึกทำโจทย์บ่อยๆนักเรียนจะเป็นไงครับนักเรียนจะเริ่มอ่าจินตนาการอยู่ในหัวเราได้แล้วว่าข้อนี้มันควรจะทำยังไงดีนะ มาดูครับ อ่านต่อแล้วเขาบอกว่าและซื้อน้ำปลาสองขวดขวดละยี่สิบห้าบาท น้ำปลาสองขวดเฮ้ยก็จะมีน้ำปลาสองกลุ่มแม่แบบนี้เอ้ยไม่บอกดีกว่านะแอบดีกว่ามาดูครับดังนั้น นี่ ตรงนี้ กับตรงนี้ครับนักเรียนทีนี้เขาอ่านโจทย์ต่อเลยครับเขาว่ายังไงเขาบอกว่าอยากทราบว่าป้าเนี่ยต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เอาแล้วดังนั้นนักเรียนเข้าขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเลยครับวิเคราะห์โจทย์ปัญหาใส่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามไม่ยากเลยครับโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างโอ้โหยาวเฟื้อยเลยครับตั้งแต่อะไรป้าไปตลาดซื้อน้ำตาลทรายสามถุงถุงละสามสิบห้าบาทยังไม่จบเขาบอกต่ออีกว่าและซื้อน้ำปลาสองขวดขวดละยี่สิบห้าบาท อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมาหมดเลยนักเรียนดูคำถามครับเขาถามว่าอยากทราบว่าป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทดังนั้นอันนี้คือคำถามโอเคไหมก็ต้องถามว่าอะไรครับป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเอง อ่าตรงนี้ไม่ยากเมื่อกี้ครูเด่นอ่าวาดแผนภาพให้เรียนดู บ้างแล้วเมื่อกี้แต่แอบวาดเฉยๆนะเออคนไหนแอบเห็นไหม <laughs> บางคนบอกเออครูแอบวาดหนูก็แอบเห็นค่ะอ่ามาดูนะดังนั้นขั้นที่สองนักเรียนก็ต้องไปวางแผนการแก้ปัญหาครับมาดู เริ่มกันกับน้ำตาลทรายกี่ถุงสามถุงนี่ครูเด่นก็วาดไปเลยกี่กลุ่มสามกลุ่มแต๊บแต๊บแต๊บครับมาแล้วน้ำตาลทรายสามถุงถุงละเท่าไหร่สามสิบห้าแสดงว่าหนึ่งถุงตรงนี้ก็คือสามสิบห้านั่นเองโอเคนะ ต่อไปครับ น้ำปลากี่ขวดสองขวดเหมือนกันสองขวดก็ต้องมีนี่สองช่องแบบนี้ครับ และเขาบอกว่าขวดละกี่บาทนะยี่สิบห้าบาทแสดงว่าหนึ่งขวดคือตรงนี้ครับยี่สิบห้าบาทนั่นเองโอเคนะได้มาแล้วครับขั้นที่หนึ่งอ่าสบายสบายเนาะเพราะอะไรเพราะครูเด่นแอบวาดให้นักเรียนดูไปแล้วเมื่อกี้เนาะนิดนึงนิดนึง ดังนั้นไปขั้นที่สองครับนักเรียนเขาบอกว่าอะไรครับ เขาถามว่าป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทดังนั้นขั้นที่สองนักเรียนต้องทราบครับว่าป้าเนี่ยต้องจ่ายเงินค่าอะไรบ้าง ค่าน้ำตาลทรายไงแหม ค่าอะไรครับค่าน้ำปลาไงดังนั้นป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดมีกี่กลุ่มสองกลุ่มดังนั้นครูณเด่นก็ให้กลุ่มแรกตรงนี้ครับเป็นค่าน้ำตาลทราย ไปนะแล้วก็กลุ่มหลังตรงนี้เป็นค่าน้ำปลา แล้วก็ถามว่าป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดนักเรียนก็ต้องจับสองส่วนนี้มาทำอะไรกันมารวมกันนั่นเองเห็นไหมว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยจริงไม่จริงแต่นักเรียนต้องฝึกฝนทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับดังนั้นขั้นที่สองเสร็จแล้วเห็นไหมนึกภาพออกใช่ไหมเออดังนั้นเหลือขั้นที่สามครับขั้นนี้นักเรียนต้องเขียนจากประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยครับมาดู ดังนั้นแก้ปัญหาให้ครูนักเรียนหน่อยประโยคสัญลักษณ์ครับฝั่งนี้นี่มีอยู่สามกลุ่มกลุ่มละสามสิบห้านักเรียนก็ต้องเขียนไปเลยนะเป็นคูณนั่นเองครับนั้นจะได้ว่าสามคูณกับสามสิบห้าถูกไหมเพราะมีอยู่สามกลุ่มและกลุ่มละสามสิบห้า อ่ะไปดูของน้ำปลาบ้างน้ำปลามีกี่กลุ่มครับสองกลุ่ม กลุ่มละยี่สิบห้าก็คือสองขวดขวดละยี่สิบห้านั่นเองนั้นจะได้ว่าน้ำปลาก็คือสองคูณกับยี่สิบห้าครับ โอเคนะและนักเรียนก็ย้ายไปดูขั้นที่สอง นี่นั้นตรงนี้คือราคาของใครน้ำตาลทรายนั่นเองครับ โอเคนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือราคาของน้ำปลานั่นเอง ซึ่งเขาถามว่าป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมด นักเรียนก็จับราคาน้ำตาลทรายกับราคาน้ำปลามารวมกันครูเนตได้มาแล้วก็จับมันมาบวกกันแค่นั้นเองโอเคนะดังนั้นข้อนี้นักเรียนจะเห็นครับว่ามันจะต้องมีกี่วงเล็บครับมีอยู่สองวงเล็บก็คือง่ายๆเลย วงเล็บที่หนึ่งก็คือของน้ำตาลทรายและวงเล็บที่สองก็คือของน้ำปลานั่นเองแล้วค่อยจับมันมารวมกันโอเคเนาะ ดังนั้นนักเรียนช่วยครูณเด่นแก้ปัญหาตรงนี้ครับมาดู วงเล็บแรกครับสามคูณกับสามสิบห้าครูณเด่นขอทดให้ดูนะ ก็ต้องเขียนเป็นสามสิบห้าครับคูณกับสาม ช่วยครูณเด่นคูณหน่อยครับห้าคูณกับสามเป็นสิบห้าเกินสิบต้องเขียนห้าทดไปหนึ่งครับ โอเคนะดังนั้นครูณเด่นไม่เขียนข้างบนนะอ่ะเขียนข้างบนก็ได้มันไกลนิดนึงนะไปดูต่อไปนักเรียนต้องจับสามคูณกับสามเป็นเก้าครับแล้วก็ทดมาหนึ่งเป็นสิบนั่นเองครับโอเค เราจะได้ก้อนนี้มาแล้วครับเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้า แล้วนักเรียนก็ต้องไปมันยังเหลือวงเล็บอยู่นักเรียนก็ต้องทำในวงเล็บต่อก่อนนะครับทำในวงเล็บก่อนเสมอก็คือทำในวงเล็บตรงนี้ครับ สองคูณกับยี่สิบห้าหรือครูณเด่นเขียนว่าอะไรครับยี่สิบห้าคูณกับสองนั่นเอง ชึบ ตัวแรกนักเรียนก็ต้องจับสองคูณกับห้าครับสองคูณกับห้าสูตรคูณต้องมานะจ๊ะเป็นสิบนั่นเองเอาแล้วครับนักเรียนสิบมันเป็นสิบพอดีนักเรียนต้องทดไหมต้องทดนะครับสิบก็คือเขียนศูนย์ครับทดไปอีกหนึ่ง ต่อไปจับสองคูณกับสองครับเป็นสี่ทดมาหนึ่งเป็นห้านั่นเองดังนั้นก้อนหลังตรงนี้จะได้เท่ากับห้าสิบครับแล้วนักเรียนก็จับมันมาบวกกันนั่นเองนะ เห็นไหมว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่ถูกไม่ถูกแต่นักเรียนต้องฝึกฝนนะครับโอเคนะดังนั้นจับบวกให้ครูหน่อยครับหนึ่งร้อยห้าบวกกับห้าสิบครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นเองก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยครับว่า ไปดูเขาถามว่าอะไรป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทดังนั้นยกมันมาครับก็ตอบว่าป้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนั่นเองโอเคเนาะ โอ้โหผ่านไปแล้วสามขั้นตอนครับนักเรียนเหนื่อยหอบไหมเออนิดนึงนะเออไปดูครับดังนั้นเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สี่อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนั่นเองไปดูครับ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนทำยังไงนะขั้นที่หนึ่งตรงนี้ เอาสามคูณกับสามสิบห้าได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้าซึ่งหนึ่งร้อยห้าไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนักเรียนก็ต้องปัดมันลงโอเคไหมเออตัวนี้นะถ้านักเรียนปัดมันลงนะตัวนี้นักเรียนจะไปใช้เป็นหนึ่งร้อยได้ไหมได้ครับโอเคนะนักเรียนจะใช้หนึ่งร้อยก็ได้ โอเคนะหรือถ้านักเรียนดูแค่หลักหน่วยถามว่าได้ไหม ได้โอเคนะ เลขห้าพอดีนักเรียนต้องปัดมันขึ้นจากข้างหน้าเลขศูนย์ต้องปัดขึ้นกลายเป็นเลขหนึ่งก็คือจะเป็นหนึ่งร้อยสิบก็ได้แต่ แต่ข้อที่ครูเรนสอนมาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเท่าไหร่ครับครูเรนปัดเป็นเออหนึ่งร้อยเต็มเต็มหมดเลยถูกไม่ถูกดังนั้นครูเรนขอทำให้ดูสองแบบได้ไหมเออได้ครับมาดูแบบแรก หนึ่งร้อยห้าของครูณเด่นมันไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครูณเด่นเลือกเป็นเท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยได้ไหมได้อ่าได้หนึ่งร้อยมาแล้วเก็บไว้ในใจเธอก่อนครับฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่แฮะไม่ใช่นะแล้วมาดูครับได้มาแล้วหนึ่งร้อยนะทีนี้ขั้นที่สองนักเรียนครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสองคูณกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่นะได้ห้าสิบ ซึ่งห้าสิบมันเป็นไงพอดีมันอยู่ตรงเออครึ่งหนึ่งพอดีเลยดังนั้นต้องปัดมันเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นเท่าไหร่อีกครับเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองโอเคนะตรงนี้อีกหนึ่งร้อยนักเรียนจับมันมารวมกันเป็นสองร้อยนั่นเองครับซึ่งสิ่งที่นักเรียนคำนวณมาคือเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับสองร้อย มันก็ดูใกล้กันไหมก็ไม่ได้ห่างนะถ้านักเรียนปัดตรงนี้ขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็เป็นสองร้อยนั่นเองซึ่งมันยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ แต่ถ้านักเรียนอยากได้ความละเอียดมากกว่านี้นักเรียนก็ไม่ใช้แบบของครูนักเรียนก็ได้ใช้แบบในหนังสือก็ได้ครับก็คือเป็นยังไงนะ เขาปัดแค่หลักหน่วยก็พอและเลขห้าต้องปัดขึ้นจากหนึ่งร้อยห้าก็เลือกเป็นหนึ่งร้อยสิบครับโอเคนะและห้าสิบเลขศูนย์ก็ปัดลงก็เหลือห้าสิบพอดีดังนั้นคำตอบของนักเรียนต้องออกมาเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบบวกกับห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยหกสิบครับ ซึ่งไปดูซิว่าคำตอบจริงๆของเรานั้นน่ะมันใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยหกสิบหรือเปล่า คำตอบจริงๆคือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับซึ่งมันใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยหกสิบไหม ใกล้กันอันเนี้ยถ้านักเรียนเห็นมันจะละเอียดกว่าเห็นไหมครับก็คือมันจะใกล้กันมากกว่านั่นเองแต่ถามว่าถูกทั้งคู่ไหมถูกทั้งคู่นักเรียนจะเลือกแบบไหนก็ได้ โอเคเนาะโอ้โหเป็นไงครับจบไปแล้วสองตัวอย่างเหนื่อยไหมเอ่ย เหนื่อยแต่รู้เรื่องไหมครับไหนใครรู้เรื่องยกมือครูเด่นดูชื่นใจหน่อยโอ้โหสุดยอดมากไหนวันนี้ปรบมือตัวเองหน่อยครับ เก่งมากๆเลยที่ตั้งใจเรียนกับครูเนาะโอเคดังนั้นครูเด่นสอนตัวอย่างไปหลายข้อแล้วแล้วก็สอนแบบละเอียดด้วยฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโดยใช้หนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป สอง เล่ม สอง นั่นเองครับวันนี้ครูเด่นก็เหนื่อยแล้วขอไปเตรียมสอนในคาบต่อไปก่อนแล้วกันนั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education